โอเคเดี๋ยวมาทำคลิปกันสักหน่อยเพราะวันนี้จะกลับแล้ว
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
คุณอะไรนะ
ผมปรีดีครับครับผม
มาจาก
ชลบุรีครับผมเมื่อวานครับ
เมื่อวาน ตอนเย็น
ครับใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งเข้ามาหาผมตอนเช้า
ครับผม ใช่ครับ
ฟังผมมานานขนาดไหนเนี่ย
ก็ผม ได้ระยะหนึ่งครับฟังทั้งใน TikTok ด้วยแล้วก็ฟังจาก YouTube ด้วยครับ ฟังพอฟังจาก YouTube เนี่ยถ้ากดติดตามเนี่ย มันมีคลิปที่อาจารย์เคย พูดไว้เนี่ยมันก็จะไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาแล้วก็ ดูเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันครับ
นานไหม
ก็นานพอสมควรเลยครับ
ถึงปีไหม
ไม่ถึงปีครับแต่
กี่เดือน
ก็ถ้าประมาณราวๆสัก เดือนกว่าๆ ครับเดือนกว่าๆ
นึกว่า
ครับ
ไปถามจะปีเลยเดือนกว่าใช่ไหม
ครับเดือนกว่าๆแต่ผมดูขอดูอาจารย์ย้อนหลังไปตั้งแต่เมื่อปี
แล้วก่อนหน้านั้นก็
6 6 6 6 4มั้ง
อืม
64 65ย้อนหลัง2 ปีมั้งที่อาจารย์ลงไว้อะครับ
แต่กลับไปดูย้อนหลัง
ครับใช่แล้วก็ดูตั้งแต่อาจารย์บรรลุธรรมครั้งแรกระหว่างที่ทำอาหารอยู่
อืม
ใช่ไหมครับที่อาจารย์มาเล่าว่าทำอาหาร
อืม
ครับ
อันนั้นภรรยาผมที่ทำอาหารแล้วมันรู้
ครับ
ผมขายของ
ขายของครับขายของ
ตั้งแต่อยู่ปรานบุรี
ครับผมใช่ครับ
ตั้งแต่ปี59
นั่นแหละครับ
แล้วก็ ฟังผมนะก่อนหน้านั้นไปปฏิบัติอะไรอ่ะ
ก็ปฏิบัติทางด้านสมถะ ครับทำสมาธิอะไรนี้ก็เยอะเยอะอยู่ครับเยอะ
ได้อะไรไหม
ก็
ความสงบได้ไหม
ได้ความสงบได้ความสงบเป็น อยู่ในตอนที่เรานั่งเนี่ยมันก็จะสงบอยู่แต่หลังจากออกจากนั่งแล้วก็จะไม่ได้เลยวุ่นวายเหมือนเดิม
ก็วุ่นวายเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเห็นว่าไปตั้งธงไว้ว่าจะต้องฝึกสติจะต้องอะไรใช่ไหมเล่าให้หน่อยฟังหน่อย
อ๋อครับผมก็ เกี่ยวกับเรื่องฝึกสตินะที่เคยฝึกมาเนี่ยนะครับมันก็จะลักษณะเหมือนกับว่า เราต้องตั้งธงว่าเราจะต้องรู้ตัวนะครับรู้ตัวในการเคลื่อนไหวกายขยับอะไรเนี่ยเราจะต้องมีสติมีเอาใจเนี่ยเราไปกำกับตามร่างกายส่วนต่างๆประมาณนี้ครับแล้วก็เราจะต้องรู้ตัวให้มากที่สุด
อืม อืม
ครับรู้ตัวตลอดยิ่งมากยิ่งดีครับยิ่งฝึกมากๆยิ่งดี
ก็คือเอาตัวรู้ไปเกาะกับตัวเอง
ครับ
ไปกำกับกับตัวเองไปตั้งธง
ครับผม ครับผมครับผม
มันเหมือนการเอาตัวรู้ไปอยู่กับลมอยู่กับการจับเชือกอยู่กับพุทโธไม่ต่างกันเลยนะอยู่กับการเคลื่อนไหวกาย
ครับ
นั่นหลง ไม่ใช่สติที่แท้จริงแล้วเป็นยังไงทำมานานไหมตรงนั้น
โอ้โหหลายปีเลยครับหลายปีเลยหลายปีเลยครับ
ได้อะไร
<laughs> ก็ มันก็จะ มันจะไม่ มันก็จะรู้ตัวแบบต้องไป เพ่งไปจ้องมันนะครับ
อยู่กันตลอดเอาแล้วไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอชีวิต
ครับมาถึงเวลา ก็พอทำอย่างอื่นปุ๊บตรงนี้เราก็
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
นั่นแหละเพราะเรารู้ตัวอยู่แล้ว แต่เราคิดว่าเราไม่รู้ตัวเรามีสติแล้วเราคิดว่าไม่มีสติเพราะไม่มีคนมีปัญญามาสอนมาอธิบายใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันก็เลยพอไปทำอย่างอื่นออกก็ลืมไปแล้วลงไปแล้ว ก็เหมือนการไปนั่งดูลมไปนั่งพุทโธไปนั่งจับไปยืนจับเชือกหรือไปทำอะไรน่ะ มันทำไม่ได้ตลอดหรอกเพราะคุณต้องทำอย่างอื่นใช่ไหมมันไม่เป็นธรรมชาติ พอมันไม่เป็นธรรมชาติปัญญาที่แท้จริงก็ไม่เกิดถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ทีนี้พอฟังผมปั๊บเดือนกว่าเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเดือนกว่าเนี่ย
ครับ
แล้วตัดสินใจมาเลย
ก็ผมดูจากคลิปจากอาจารย์เนี่ย แนวการสอนเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนที่อื่น
อืมสวนทุกสำนักว่างั้นเถอะ
ไม่เหมือนที่อื่นเลยครับ ไม่เหมือนที่อื่นครับเป็นอะไรที่
อืม มีเอกลักษณ์เฉพาะตน
<laughs> เอกราชวตนแล้วก็ หาฟังที่ไหนไม่ได้มัน
อืม
ออกเป็นแนวที่แบบอีกโลกหนึ่งอะ
อืม
ความหมายของผมนะ
อืม
ความรู้สึกผมคือมันอีกโลกหนึ่งเลย
เออ
มันอาจารย์ สอนในแนวที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเลยไม่เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นเลย
อืม ทั้งที่ดูธรรมะคลิปธรรมะมาเยอะแยะทั้งฆราวาสทั้งพระ
ครับใช่
อืม อืมแล้วยังไงต่อ
ผมก็เลยว่า ผมฟังคลิปอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ในคลิปอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เนี่ย สามารถที่สอนคนอื่นได้ผมก็เลยถือโอกาสว่าต้องมาหาอาจารย์ให้ได้ครับผม
อืม อืม
ครับ
ใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจมาอืม
ใช่ครับใช่ครับพอมาแล้วก็รู้เลยว่าไอ้สติธรรมชาติเนี่ยมันมีเดิมอยู่แล้วมันมีดั้งเดิมอยู่ของมันอยู่แล้ว
ผมตบซ้ายตบขวาดึงปึ้งออกมากลายเป็นสติธรรมชาติเลย
ครับ ธรรมชาติเลยมันมีอยู่แล้วครับ
รู้ตัวทั่วพร้อมเลย
มีทุกฟอร์มเลยคือครับ
เออ เออ
แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปคอย จดจ้องไม่ต้องไปคอยกำกับอะไรเนี่ยนะครับ
เป็นของมันเองเลย
นี่มันเองเลย
และฉลาดในตัวด้วย
ครับ
พูดคิดทำอะไรรู้ไปหมดเลยเห็นตัวเองด้วย
แล้วมันก็ ครับมันก็จะโล่งเบาสบายแล้วมันก็จะอยู่ข้างนอกเราก็ไม่คอยไปเขาเรียกว่าไปเพ่
ไม่มีตัวเพ่งจ้อง
งอยู่ไปเพ่งคอยจ้องอยู่ตลอด
เพราะมันเข้าใจใช่ไหมล่ะมันเหมือนเข้าใจอ๋อมันมีอยู่แล้ว
เราเข้าใจ มันมีอยู่แล้ว
ไอ้ที่ไม่มีเพราะเราไม่เข้าใจ มันไม่มีใครมาชี้มันก็เลยไปฝึกดูลมจับเชือกเพื่อจะมีสติเพื่อจะตัดความคิดอันนี้ต้องทำอะไรกับความคิดไหม
เรา ก็ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างไม่มีอะไรทำอะไรเลย
ครับไม่ต้องทำอะไร ครับไม่ต้องทำ
มีแต่ปัญญาเข้าใจอย่างเดียวสมาธิมันก็มีในตัวเลยสติก็มีในตัวเลย ถูกไหมปัญญาก็อ๋อมันเป็นเช่นนี้แล้วผมอัดตัวปัญญาผมปุจฉาวิสัชนามก็เข้าใจลงใจมันคาตรงไหนหน่อยนึงผมก็เขี่ยให้เขี่ยให้มันก็คลายออกคลายออกถูกไหมล่ะฮะ
ถูกครับ ถูกครับใช่ครับ
นี่ไง ทำมันจะไปยากอะไรคุยกันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยผมว่าตอนนั้นอ่ะ
ไม่ถึง
ที่เราคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้ว มันเหมือนกับพลิกของที่คว่ำอยู่เนี่ย ให้มันหงายขึ้นมาโดยที่ว่า เราก็มีอยู่แล้วนี่นะจริงๆแล้วเราก็ไปหาอะไรของมันวะเนี่ย
พลิกจากไอ้อีกโลกนึงมาสู่โลกนึงง่ายๆใช่ไหมข้ามวุบมาเลยเอาแล้วทำไมเอ้า
ผมใช่ ครับ
โอ้นี่มันเป็นเช่นนี้เองแต่ก็ต้องไปฟังผมต่อเพื่อทำรอบของปัญญา
ครับใช่ใช่
ฟังเพื่อตอนนี้มันปลดล็อกออกมาจากตรงนั้นแล้วมันหลุดออกมาจากสภาวะตัวรู้แล้ว
ครับ
คือตอนนี้มันหลุดออกจากตัวรู้แล้วผมจะบอก การที่จะหลุดออกจากตัวรู้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะฮะบางคนปฏิบัติมา50 ปียังไม่หลุดนะผมต้องมาดึงออกนะ ผมจะบอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บางคนอ่ะหลายๆคนอ่ะอย่างคุณจิ๊บก็เก่งตัวรู้ในตัวเตโชเต เจโตอ่ะ
ครับผม
โอ้โหเก่งเลยตัวนี้มันมีฤทธิ์มีเดชหมดเลย ผ่านไป7 ปีเธอก็มีทุกข์กลับมา โอ้เธอถึงรู้ว่าไม่ใช่เธอแยกรูปแยกนามเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจหมดเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเห็นรูปเห็นนามขันธ์หน้าไม่ใช่เราอย่างนู้นอย่างนี้มันรู้หมดเลยตัวเนี้ยเอโตเนี่ย7 ปีผ่านไปเจอทุกข์หนักๆบีบคั้นมีเราออกมาเลย เห็นไหมผมไม่ช่วยผมว่าผมไม่ถึงชั่วโมงคุณจิ๊บก็ดึงออกมาหลุดออกมาจากตัวรู้แล้วโอ้สว่างเลยโอ้อาจารย์ นี่ไง ไอ้ที่ความสงสัยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ว่าอย่างนั้นหายไปหมดเลยใช่ไหม
ครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าก่อนที่จะเดินทางอ่ะตั้งธงตั้งคำถามมาแล้วว่าจะถามอาจารย์เรื่องอะไร แต่พอมาถึงปุ๊บไม่ต้องถามครับ คำถามมันไม่มีแล้วมันตอบมาในตัวของมันเองหมดเลยครับตอบในตัวมันเอง
ใช่ คำถามกับคำตอบเดียวกัน
ครับ
พอเจออาจารย์
เข้าใจแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองมันเป็นแบบนี้เอง
กระชากออกมาทีเดียวแค่นั้นแหละ
ครับเดี๋ยวนี้เอง
สติสมาธิปัญญามันเกิดทันทีเลย เห็นไหมไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเลยที่ทำมาเสียเวลามาตั้งนานใช่ไหม
ก็เสียเวลาพอสมควรเลยครับนานนาน
เพราะมันไม่ได้อะไรแล้วก็วนอยู่แล้วกลับมาก็เหมือนเดิม
ครับ ซึ่งกลายเป็นว่าเราจะไปค้นหา ของที่มันไอ้ของที่มันมีอยู่แล้วเราไม่มีใครมาบอกเราเลยมันมีอยู่แล้วตรงนี้นะเพียงแต่ว่า ชี้ให้เห็นทำให้เห็น ครับบอกทางให้เห็นประมาณนี้ครับ
น้องไม่ถอยรถไปนู่นมาทำคลิปกันเสียงรถกบนี่หมดเลย
ครับผม ขยับไปนิดนึงครับผมถอยเลยครับ
แล้วก็มันก็เลยไอ้นี่ ไม่ต้องไปหาอีกแล้วเพราะมันอยู่กับเราหมด
ใช่
สติก็มีกับเราไม่ต้องไปรักษาด้วย
ครับ ครับครับ
แต่ตัวรู้ตัวก็ไม่ต้องไปรักษาอะไร
ครับ ถูกครับใช่ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยที่ทำเนี่ยมันหลงหมดมันคิดเอาเองว่ามันไม่มีสติ มันคิดเอาเองว่ามันไม่รู้ตัวมันก็เลยเป็นทำรูปแบบขึ้นมาเอาตัวรู้เนี่ยไปเกาะลมไว้บ้าง ไปเกาะ พุทโธไว้บ้าง ไปยึดตรงนู้นตรงนี้ไปยึดกายไว้บ้างเพื่ออะไรก็เหมือนเมื่อกี้แหละที่คุณบอกว่านี่ไปตามรู้ตามกายใช่ไหม ไปจับตัวจิตวิญญาณเพื่อจะเอาไปนิพพานตรงนี้มีนิพพานไหม มันมีการปรุงแต่งไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะ
มันไม่มีอะไร
ว่ามันก็โล่งๆสบายๆตามธรรมชาติเนี่ยครับ
มันไม่มีอะไรให้คิดใช่ไหมไม่มีอะไรให้ค้นหาพระเจ้าบอกหยุดการแสวงหาไม่มีอะไรมึงหลงเองมึงแยกไม่ออก
ครับผม
แยกไม่ออกด้วยปัญญา มึงไปพยายามรู้พยายามแยกด้วยตัวรู้หลงหมดอ่ะ พอเอาตัวรู้ไปแยกมันก็เป็นตัวคิดปรุงหลอกหมดเลยเข้าใจไปหมดอ่ะแต่ก็ติดตัวรู้นั่นแหละ ผมนึกบอกตัวนี้ มันรู้เองใช่ไหม
มันรู้เองครับมันรู้เอง
<laughs> อันนี้เรารู้ไหม
มันรู้เองมันรู้เองเพราะว่า เราปล่อยตรงนั้นไปแล้ว เราปล่อยตรงนั้นไปแล้ว
มันเลยเป็นรู้ที่ไม่มีอวิชชารู้ธรรมชาติรู้ที่มันไม่เป็นตัวเป็นตนน่ะเป็นรู้อิสระ
ครับ
แล้วตัวเป็นตัวปัญญาอาจารย์วิทย์อัดปัญญาเข้าไปอีก
ครับ
ให้เข้าใจว่าอ๋อ มันไม่ต้องทำอะไรนี่หว่าเราก็มีครบอยู่แล้วเพียงแต่ไม่มีผู้มีปัญญามาเขี่ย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 อย่างนี้เราให้เราเกิดปัญญา
ต้องมีต้องขอขอบคุณอาจารย์มิตรครับเพราะว่าชี้ทางเพราะว่า
ครับผม
พอผมหลุดจากตรงนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือว่าเอ้ยผมรู้สึกมันอะไรที่มันเป็นแปลกแปลกกว่าเดิมที่เคยชินอยู่นะครับมันเป็นอะไรที่เป็นโลกหนึ่ง
มันเหมือนมัน เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักเลยแต่เราได้รู้จัก
โลกหนึ่ง ไม่เคยรู้จัก ได้รู้จักครับผม
ใช่ไหมฮะ นี่แหละมันก็เลยไม่หวือหวามากเพราะว่าคุณไม่ได้ยึดมามากถ้าบางคนยึดตรงนี้มามากผมดึงออกนะโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะโอ้โห ร้องไห้ร้องห่มเลยนะบางคนน่ะ พอหลุดออกจากตรงเนี้ยผมมีหน้าที่ปลดล็อกจิตวิญญาณแค่นั้นเอง ดึงให้มันหลุดออกจากจิตวิญญาณเนี่ยจิตมโนวิญญาณน่ะ ถ้าหลุดออกจากตรงนี้นี่เบาเลย สบายเลยปัญญาแท้จริงเปิดผมอัดปัญญาเข้าไปเนี่ยจะรู้เลยทีนี้อ๋อ มันมีอยู่ทำไมเราไม่เข้าใจสักทีตอนนั้นน่ะมันก็ติดอยู่ในตัวรู้นั่นแหละถึงเข้าใจมันก็เข้าใจแบบตัวรู้ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งหลงได้ง่ายนะไอ้ตัวรู้เนี่ยรู้ภายในเนี่ยคนที่ไปดู ตรงๆดูภายในเนี่ยหลง ดูจิตดูความว่างชำเลืองโคแม่ลูกอ่อนอะไรเนี่ย ไปสร้างสัญญาหมดเลยผมจะบอก ทีเนี้ยมันเหมือนแยกรูปแยกนามออกไปเลยแต่มันไม่ได้รับรู้ขันธ์จริงๆมันเหมือนทิ้ง สี่ขันธ์น่ะ สังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารทีนี้มันทรงรู้ตัวรู้ละเอียดไปมันเหมือนไม่มีเราจริงๆแต่มันมีอยู่ พวกเนี้ย แล้วมันรู้ไปหมดเลย ผมนึกว่าอันตราย ผมนี่มีหน้าที่ปลดล็อกออกมาจากจิตวิญญาณไม่มีการทำลายต้องหลุดออกมาจากมันนะฮะไอ้ตัวรู้เนี่ยตัวจิตวิญญาณเนี่ย
ครับ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นขันธ์หน้าเราต้องหลุดออกมาปั้งออกมาหลุดออกมาก่อนมาเป็น สัมมาสติสัมมาสมาธิก่อนถึงจะเกิดปัญญาแทงได้หมด ถ้าไปเล่นกับมันนี่หลงหมดเลยวิธีอื่นไม่มีนะ เพราะว่าพระเจ้าสอนเรื่องขันธ์ห้าอายตนะหก วิธีอื่นไม่มีทางไม่มีใครเก่งกว่าพระเจ้าไม่มีทางลัดสั้นตรงพระเจ้าสอนเรื่องขันธ์ห้าต้องสอนเรื่องขันธ์ห้าเป็นตัวนำทางถ้าสอนเรื่องอย่างอื่นหลงหมดเลย ไปผิดวิธีก็ที่คุณไปฝึกสติฝึกรู้ตัวเนี่ยฝึกสมาธิแล้วได้อะไรไหมล่ะกี่ปีล่ะ
โอ้นาน <laughs> ถ้าเป็นปีนี้โอ้โห นานโขอยู่ครับนานโขเลยครับ
แล้วทำไมมาหาอาจารย์นี่มันชั่ว
อ๋อ
ข้ามโลกใหม่มา
ชั่ว
ผมว่าครึ่งชั่วโมงได้นะ
ไม่ถึง ประมาณเนี้ยครับนะครับ
มันข้ามเลย
ใช้เวลา
มันพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลย
ครับใช่ครับ
เพราะคุณทำมันอยู่อีกด้านหนึ่ง
พลิกแบบ ใช่พลิกแบบฉับพลัน
ผมสอนมาอีกด้านหนึ่ง
ครับ
มันพลิกกลับตาลปัตรเลยอีกโลกหนึ่ง นั่นแหละ <laughs> วันนี้น้องปาล์มก็ปรับกลับอเมริกา
<laughs> ครับผมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อำกลับเดี๋ยววันนี้มีญาติธรรมอีก2
พลิกแบบ
คน แล้วก็ ท่านพระชาติชายท่านก็ จะกลับพรุ่งนี้ท่านก็จบไปแล้วเดี๋ยวทำ TikTok หรือทำ YouTube กับท่านลงผมลงคนจบกิจอย่างเดียวตอนนี้ผมไม่ค่อยพูดอะไรเยอะหรอกเพราะมันมีคนที่เอาคำพูดของผมเนี่ย เอาไปเป็นคำพูดเอาไปประยุกต์ใช้แล้วเอามาสอนพูดคล้ายๆผมหมดเลย
ครับอ๋อ
ผมเลยเดี๋ยวพอผมไปพูดไปกันเนี่ยผมไปคอมเมนต์หน่อยเขาก็ว่าเขารู้เองเป็นคำของพุทธเจ้า คนพวกนี้เนี่ย มันมีอัตตาอยู่ถ้าคนพวกนี้มันไม่รู้จักว่า เรามาฟังของอาจารย์แล้วได้ปัญญา ทำให้เรารู้อะไรละเอียดมากขึ้นเราต้องขอมาขอบคุณอาจารย์ต้องมาขออนุญาตอาจารย์ผมจะส่งเสริมธรรมอาจารย์ตอนนี้ผมเข้าใจหมดแล้วผมพอมีแนว ผมเข้าใจหมดแล้วแหละผมว่าผมน่าจะ มาทำ YouTube หรือมาอาจจะมาสอนในแนวทางของอาจารย์ได้ มันก็ไม่หนีหลักของอาจารย์อยู่แล้ว โอเคไงคือมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่มาฟังแล้วก็ยึดไปเป็นความรู้ของตัวเองเข้าใจว่าตัวเองรู้ยกให้พุทธเจ้าเป็นคำของพุทธเจ้าอ้าว คำของพุทธเจ้ากับพุทธวจนะไง โภคียคำ37ประการไปเอามาปฏิบัติสิ
อ๋อครับ
ผมบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยพุทธเจ้าทิ้งไว้เป็นมรดกแต่เวลาพุทธเจ้าสอนจริงพระองค์สอนตรง และผมเข้าใจธรรมของธรรมตรัสรู้ธรรมในตัวเองไงฮะ มันไม่หนีจากหลักมันตรงกับคำสอนพระเจ้าแล้ว การสอนคนก็ถูกต้องด้วยก็สอนเรื่องไตรลักษณ์ แล้วก็ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและอนันตละคณสูตรก็คือว่าด้วยความไม่เที่ยงและก็ความอนัตตาความไม่มีตัวตนพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณตรัสรู้ความไม่มีอะไรในเมื่อเราตรัสรู้ความไม่มีอะไรนี่มันต้องเป็นปัญญาล้วนๆเข้าไปนะฮะ เราจะไปหาวิธีทำเนี่ยเราหลงหมดเลย เราทำผิดตั้งแต่แรกพุทธเจ้าจะสอนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าเป็นยังไงตอนนี้เราคิดอะไรอยู่มันไม่เที่ยงในตัว ถูกฮะ เนี่ยผมไล่ฐานอย่างเดียวผมว่าสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าไปไล่ฐานแบบนี้แล้วก็ปลดล็อกปั้งออกมาทีเดียวเลยพวกนั้นก็จบ ตะล่อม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 ไปแล้วตบปักออกมาเลย นี่แหละคือความสามารถของพุทธะ ไม่ต้องมานั่งฝึกสติฝึกสมาธิอันนี้มันของพราหมณ์ มันไม่เข้าใจ พราหมณ์มันไม่รู้มันพอมันได้ตีความหมายของพุทธเจ้าผิดไงเพราะตัวเองยังไม่แจ้งไง ก็เลยสร้างรูปแบบขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็อ้างว่าเป็นคำสอนของพุทธเจ้า พุทธเจ้าไม่เคยสอนพระไตรปิฎกเกิดขึ้นทีหลังฟังให้ดี นะฮะพระพุทธเจ้าถูกทำลายด้วยหลังจากปรินิพพานสาวกแตกแยกกันฮินดูกับ มุสลิมเขาก็ทำลายกันพุทธศาสนาในสมัยนั้นนะฮะ เพราะว่าคนน่ะพระพุทธเจ้าท่านทรงไม่แบ่งแยกเป็นประชาธิปไตย มันเสมอภาคไงพวกนี้มันมีแบ่งชนชั้นไงมันก็ไม่เอาสิของพุทธเจ้าอ่ะ ทิ้งหมดเลยไม่งั้นคนมันก็แข็ง ปกครองยาก นั่นแหละมันได้เกิดศาสนา เป็นการปกครองเอามาควบคุมคนไว้ด้วยนรกและสวรรค์บุญและบาปเท่านั้นเองไม่เปิดเสรีให้เราใช่ไหม มันมีคนกลุ่มที่ต้องการเสรีแต่ถูกครอบทางศาสนาทางกฎเกณฑ์ครับก็เลยเข้าไม่ถึง ขาดผู้รู้ผู้มีปัญญา นะครับผมก็มาทำหน้าที่เท่าช่วงชีวิตของผมเท่านั้นเอง
ครับก็ได้อาจารย์เนี่ยช่วยชี้แนะแล้วก็ มันเปรียบเหมือนกับที่ถึงแม้เราจะศึกษาจากตัวหนังสือหรือเราจะฟังจาก คลิปหรืออะไรเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะพลิกของที่มันคว่ำอยู่ให้มันหงายได้
มันไม่สามารถแทงได้ใช่ไหม
มันไม่ได้ครับผมก็เลยต้องมาคุยกับอาจารย์ครับผม
ต้องมาใช่ไหมเพราะว่าเราไม่สามารถแทงได้แล้วก็ต้องยอมมาหาอาจารย์
ครับ ต้องยอมครับมาหาครับเพราะว่า
แต่บางคนที่เขาแทงได้ก็ถือว่าวาสนาของเขา
วาสนาของเขา
อย่างเมื่อวานเนี่ยญาติธรรมคนหนึ่งโทรมาฟังผมมาโอ้แทงได้โทรมาหากับผมยิ่งได้คุยกับผมอัดเข้าไปอีกหลุดเลยคือมันหลุดอยู่แล้วมันเห็นแจ้งอยู่แล้วแต่มันยังไม่ 100% พอผมเติมเข้าไป 100% เลย แกอยู่ชัยนาทเธออยู่ชัยนาท
ครับผมอ๋อครับผม
ผมก็ส่งลงไปในกลุ่มอยู่แต่ผมไม่เผยแพร่ เพราะว่าตัวนั้นผมสอนเด็ดๆด้วย เด็ดๆปัญญาต้องมากับผมผมมีวิของผมเนี่ยมันเด็ดอยู่แล้วผมเลยไม่ค่อยเผยแพร่ไงผมกำความลับของธรรมชาติไว้ นะฮะเพราะว่าผมตรัสรู้ผมกำถ้าผมปล่อยออกไปนี่คนมันจะเอาของผมไปหมดเลยไปฟัง แล้วคนพวกนี้มันไม่ให้เกียรติผมไงฮะ ผมถึงไม่ให้การเผยแพร่มันต้อง ทิ้งไปเลย เพราะอะไรเพราะคนพวกนี้มันไม่รู้จักให้เกียรติก็เหมือนมันลบหลู่พระเจ้านั่นแหละ ถูกไหมล่ะไม่เอาคำสอนพระเจ้าแต่อ้างพระเจ้าอย่างนั้นอ่ะแก่นศาสนามันก็เลยเสื่อมไป นะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย วันนี้ก็มีอะไรจะแนะนำ
อ๋อ เดี๋ยว มัน
คิดออกไหมเนี่ย
<laughs> คิดเหรอครับ
คิดยากคิดลำบาก
มันปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ มัน
เป็นอิสระ
เป็นอิสระครับมันเป็นใช้คำว่าเป็นอิสระเป็นอิสระ
มันเป็นอิสระจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์พูดง่ายๆตอนเนี้ยมันเหมือน
ครับผม ครับ
อยู่สบายๆ
ครับ
นั่นแหละที่เหลือก็ประสบการณ์กลับไปเพราะตรงนี้มันหลุดออกมาจากข้างในแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับ
ก็ไปทำรอบเอา ฟังผมไปจนยิ่งพอไปฟังอีกทีเนี่ยมีแต่ความเข้าใจแต่ไม่มีตัวสงสัยหรอก ทีเนี้ยจะเข้าใจอ๋อ อย่างเดียวขนาดพระท่านชายท่านฟังผมตอนแรกท่านก็ปฏิฆานะ พอฟังไปฟังไปไปฟังอยู่คลิปหนึ่งอาจารย์บอกฟังผมต้องฟังให้จบ
โอ้ครับผม
โอแกก็ตามฟังเลยอ้าวทีนี้แกโอ้โหมันใช่เลย แกก็ทนไม่ไหวแกจะไปหาผมที่ใต้นั่นตอนแรกแกบอกว่าโทรมาหาคุณไก่ก็มารอผมที่เนี่ย ซัดวันแรกก็รู้เรื่องเลย งัดออกจากสัญญาเลย มันอยู่ติดอยู่ในสัญญาไงพออย่างนี้เกิดปัญญาทันทีเพราะติดอยู่ในสัญญามันก็เป็นสัญญาไง มันไม่ใช่ปัญญามันเป็นปัญญาในสัญญาถ้าว่าหลุดออกจากสัญญาไม่เข้าไปในสัญญาอ้าวมันเป็นปัญญาแท้จริง อ๋อมันก็เห็นความมืดบอดความหลงยิ่งผมอธิบายไปเรื่องพุทธศาสนาเรื่องการปฏิบัติผิดถูกทำไมถึงหลงกันอย่างนี้โอ้ยิ่งเข้าใจยิ่งแทงทะลุหมดเลยแกยิ่งเห็นความผิดพลาด ในทุกวันนี้ หลายๆเรื่อง ซึ่งแกมีความที่ไม่ค่อยนั่นตรงนี้มาอยู่ระดับหนึ่งเลยพอมาฟังผมโอ้โหมันเกิดดวงปัญญาขึ้นมา เกิดความเห็นถูกมาโอ้จริงอาจารย์ ถ้าไม่มีอาจารย์นี่ก็คงจะยากอยู่
ครับ
อาจารย์เหมือนมาเปิดโลกใบใหม่ให้
ชี้ทางถูกแล้วก็เร็วใช้คำว่าเร็วด้วยนะครับเพราะว่าเร็วนี่มัน ฉับพลันภายใน30นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ไม่ต้องวนไปวนมาเสียเวลาเป็นอีกเป็นปีๆอีกกี่ปีก็ไม่รู้หรือว่าอีกกี่ภพชาติก็ไม่รู้ประมาณเนี้ยครับ
แต่ก็ไม่ได้เสมอไปทุกคนนะไม่ใช่ว่า
ครับ <laughs> ครับผม
คุณอะไรนะ
ปีดีครับนะครับผมครับผม
ปีดี ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะเป็นเหมือนเขาอย่าตั้งธงเพราะบางทีอาจจะเป็นเดือนก็มี2 เดือน 3 เดือนก็มี
ครับครับครับผม
แต่ผมจะดูคนอยู่ถ้าคนไหนนั่นเนี่ยผมไล่อะไรผมปลดขึ้นมาก็เร็วอย่างคุณจิตเชียงใหม่เมื่อวันก่อนนี่ก็เร็ววุบเลยวันก่อนเมื่อวันผ่านไปไม่รู้มาจากเชียงใหม่นะนั่นก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันหลุดออกจากตัวเนี้ยไปหลงรู้อยู่ตั้งนาน หลงหาตัวสติอยู่ตั้งนานที่ไหนได้มันมีครบหมดเลย ทีนี้ปัญญาลงใจเลยโอ้ เบาวิวกลับบ้านอ่ะแม่ก็ดีใจแม่มาด้วย
ครับ
แม่ลุ้นอยู่
โอ้
โอเคแล้วหลังจากนี้วันนี้จะกลับใช่ไหม
ครับผมก็ต้องขออนุญาตกับอาจารย์
ครับผมก็
ทีนี้ก็มันคืออย่างนี้ครับถ้าผมไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรว่าเราผม ติดขัดหรือว่ายังไงผมก็ต้อง
ถูก
มาขอคำแนะนำจากอาจารย์
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหลือแต่ประสบการณ์
ครับ ใช่
ตัวที่มันจะมีปัญหาก็คือตัวเวทนา เพราะว่าผมสอนตัวยอดแล้วหลุดออกมาหมดแล้วตัวเวทนามันจะมีการกระทบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะเห็นทีเนี้ยเพราะถ้าเราเห็นตัวในได้แล้วเนี่ยเวทนาเป็นตัวหยาบมันจะค่อยๆคัดซ่อไว้อ๋อ เราจะได้รู้ว่าเวทนาก็ไม่ใช่เราทั้งที่สังขารก็ไม่ใช่เราสัญญาก็ไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่เราอยู่แล้วตัวรู้อะไรก็ไม่ใช่เราไม่มีเราสักจุดนั่นแหละคือประสบการณ์แล้วคุณจะ รู้แจ้งแทงตลอดในตรงนั้น หมดสิ้นภารกิจ
ครับผมต้องขอขอบคุณพระอาจารย์อีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ
ครับ ครับโอเคครับสาธุครับ
ครับ
สวัสดีครับ ปิดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ